จริงๆดีใจกับทุกคน ที่ติด แล้วก็ เชื่อว่ายังมีพื้นที่อีกหลายพื้นที่ ให้น้องๆ อย่างมิชาเก่งมาก ใครใส่เสื้อบอลคือรู้เลยจริง อย่างพี่มายอ่ะเนเน่ เนดีใจมาก ตอนพี่มายติดเนเน่จะร้องไห้ คือเนงงมาก เพราะว่าแบบ น้ำตาเนเน่ขึ้นมาถึงเนี่ย ตอนพี่มายติดอะทั้งที่เนเน่แบบตัวเองติดอะเนเน่ยังไม่ เนเน่ยังไม่เนเน่แบบ ตอนพี่มายติดอะเนเน่แจลลี่หันมาแล้วเนแบบ เนจะร้องไห้อะ แบบพอพี่มายติดคือเนจะร้องไห้ แต่คือตอนเนเน่ติดอะ เนเน่ไม่ได้จะร้องไห้ขนาดนั้นอะคือตัวเองติดอะ แต่ตัวเองไม่ได้แบบน้ำตาขึ้นมาขนาดเนี้ย แต่พี่มายติดคือตัวเองจะร้องไห้อะ แบบตัวเองจะร้องไห้ แบบ ตัวเองจะร้องไห้ แบบเก่งเก่งกันมาก ใช่ไหม เก่งกันมากแบบพี่แพนด้าเก่งแบบทุกคนเก่งกันมาก ดีใจ <laughs> ดีใจแบบดีใจรู้สึกว่าทุกคนควรที่แบบทุกคนสมควรแล้ว